สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่ไว้หน้า จิราพรถอนหงอกประยุทธ์ คิดอะไรไม่ออกก็โทษตระกูลชินวัตร ปมเหมืองทองอัครา เพื่อไทยแฉ 6 พฤติกรรมบิ๊กตู่ แจงปมเหมืองทองอัครา เกาะติดการเจรจายอมความในคดีปิดเหมืองถูกต้องหรือไม่ เบรกโยนความผิดรัฐบาลทักษิณ นางสาวจิราพรสินธุไพร สส.ร้อยเอ็ด พรรคเพื่อไทย กล่าวว่าประเด็นเหมืองทองอัคราถูกนำมาเปิดเผยในสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว 3 ครั้ง รวมการอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติตามมาตรา 152 ครั้งนี้อีกเป็นครั้งที่ 4 แต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มี 6 พฤติกรรมที่ชี้แจงหรือตอบคำถามดังนี้ พฤติกรรมที่ 1 ตอบเหมือนเดิม ใช้ข้อมูลชุดเดิมที่ฟังไม่ขึ้น มาชี้แจงซ้ำซาก เช่น เมื่อถูกตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของการใช้มาตรา 44 ก็จะตอบแบบแผ่นเสียงตกร่อง ว่าการใช้มาตรา 44 เพื่อปกป้องประชาชนในเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ซึ่งพรรคเพื่อไทยเห็นด้วย แต่ต้องใช้กฎหมายปกติ เราไม่เห็นด้วยกับการใช้มาตรา 44 เข้าไปจัดการ เพราะได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศเพิ่มขึ้นสุดท้ายต้องเปิดเหมืองคืนให้กับบริษัทอัครา และยังให้พื้นที่สำรวจแร่ทองคำเพิ่มอีกมหาศาล พฤติกรรมที่ 2 เลือกตอบบางคำถาม แต่ตอบไม่ตรงคำถาม ซึ่งได้ถามว่าเหตุใดถึงเลื่อนออกคำชี้ขาดไปหลายครั้ง ได้รับคำตอบโดยอ้างว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด-19 แต่ข้อเท็จจริงคือการไต่สวนและสืบพยานหลักฐานของคดีเหมืองทองอัคราจบไปตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 คณะอนุญาโตตุลาการพร้อมอ่านคำชี้ขาดแล้ว แต่มีการขอเลื่อนการอ่านคำชี้ขาดจึงยังไม่ได้ตัดสินบริษัท Kingsgate แจ้งในแถลงการต่อตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลียเมื่อ 23 กันยายน 2564 ว่าไทยกับ Kingsgate ขอเลื่อนการออกคำชี้ขาดไปเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้เจรจาหาข้อยุติข้อพิพาทกัน และระบุด้วยว่ากำลังเจรจาต่อรองกันทั้งหมด 11 รายการอีกด้วย จะเห็นว่าทั้งที่มีหลักฐานเอกสารชัดเจน แต่พลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีก็ยังยืนยันเสียงแข็งปฏิเสธ แบบนี้เป็นการพูดเท็จกลางสภาหรือไม่ พฤติกรรมที่ 3 ไม่ตอบคำถาม สิ่งที่คนไทยอยากรู้มากที่สุด คือไทยถูกบริษัท Kingsgate ฟ้องร้องในประเด็นใดบ้าง และเรียกร้องค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ และถ้าไทยแพ้คดีใครต้องเป็นคนรับผิดชอบพลเอกประยุทธ์หรือประเทศแต่กลับไม่ได้รับคำตอบเลยและในห้วง1ปีที่ผ่านมาตรวจสอบพบว่าบริษัทอัคราเป็นบริษัทเดียวที่ได้รับการอนุญาตให้สำรวจแร่ในพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทยและยังมีประเด็นที่ดินที่รออนุมัติคำขอประทานบัตร 600,000 ไร่มีพื้นที่ทับซ้อนกับเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงและเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าลุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้ายจังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย พฤติกรรมที่ 4 ให้คนอื่นตอบคำถามแทนทั้งที่ประชาชนต้องการฟังนายกซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจตามมาตรา 44 และเป็นผู้รับผิดชอบต่อคดีนี้โดยตรง พฤติกรรมที่ 5 กล่าวโทษทุกคนยกเว้นตัวเองล่าสุดให้รัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจงโดยใช้วิธีเหมือนโยนความผิดเรื่องเหมืองทองอัคราให้กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกโดยเอาภาพตอนนายทักษิณไปเปิดเหมืองทองอัคราในปี 2544 มาแสดงต่อสภาซึ่งเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนทำให้ประชาชนเข้าใจผิดได้ แม้เหมืองทองอัคราได้สิทธิส่งเสริมการลงทุนและเริ่มผลิตทองคำเชิงพาณิชย์ในปี 2544 ตรงกับยุครัฐบาลไทยรักไทยแต่เหมืองอัคราจดทะเบียนในไทยตั้งแต่ปี 2536 และเริ่มสำรวจแร่ในไทยปี 2537 และได้รับประทานบัตรทำเหมืองรวมเหมืองทองชาตรีใต้ในปี 2543 ซึ่งเกิดขึ้นก่อนมีรัฐบาลพรรคไทยรักไทยนายทักษิณทำพิธีเปิดเหมืองตามตำแหน่งหน้าที่ในตอนนั้นแต่จุดศูนย์กลางของปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนั้นพลเอกประยุทธ์คิดอะไรไม่ออกก็โทษตระกูลชินวัตร พฤติกรรมที่ 6 ข่มขู่ผู้อภิปรายที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เบี่ยงเบนประเด็นด้วยการข่มขู่ว่าจะฟ้องร้องฝ่ายค้านครั้งนี้ก็เช่นกันพลเอกประยุทธ์ข่มขู่ตนให้ระวังการนำเสนอข้อมูลซึ่งตนยืนยันว่าไม่กลัวเพราะเอกสารหลักฐานที่นำมาแสดงต่อสภาเผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์บริษัท Kingsgate ซึ่งประชาชนเข้าถึงได้หากเชื่อว่าเอกสารมีเนื้อหาเป็นเท็จพลเอกประยุทธ์ต้องไปฟ้องร้องบริษัท Kingsgate เองหากไม่ฟ้องร้องก็แสดงว่าข้อมูลทุกอย่างที่ตนนำเสนอนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลอยตัวเหนือปัญหาและโยนบาปโยนความผิดมาให้ประชาชนต้องรับภาระแทนไม่อยากเห็นประเทศไทยแพ้คดีและต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนมหาศาลและไม่อยากเห็นพลเอกประยุทธ์เอาทรัพย์สมบัติประเทศไปชดใช้แทนความผิดของตนเอง ดังนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะจับตาต่อไป คือเราจะติดตามว่าการเจรจาประนีประนอมยอมความนั้นถูกต้องสุจริตหรือไม่ โดยการใช้กลไกสภาทุกช่องทาง และร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชน ตรวจสอบรัฐบาล หากพบว่ามีความผิดปกติ และส่อทุจริต แน่นอนว่าเหมืองทองอัคราจะเป็นประเด็นสำคัญที่ใช้อภิปรายเป็นครั้งที่ 5 ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ พลเอกประยุทธ์ชายชาติทหารที่บอกว่ารักชาติรักแผ่นดินและจะรับผิดชอบคดีเหมืองทองอัคราเองแต่กลับมีพฤติกรรมกลับกลอกผิดคำพูดตัวเองเอางบประมาณกว่า731ล้านบาทไปใช้ต่อสู้คดีที่ตัวเองก่อขึ้นโยนความรับผิดชอบให้เป็นภาระของประชาชนถ้ามีความเป็นสุภาพบุรุษชายชาติทหารที่พูดแล้วไม่คืนคำขอให้คืนเงิน700กว่าล้านบาทก้อนนั้นเข้าคลังแผ่นดินนางสาวจิราพรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ